รักษาการประมุขนิกายหลิงเจียน เจียนเอ๋อ ว่ากันว่าเจ้าเกิดมาพร้อมกับดวงวิญญาณสองดวง คราวนี้ข้อตกลงพันปีกำลังจะถึงกำหนด ข้าพนันได้เลยว่าเจ้าจะต้องรักษาโลกสองวิญญาณให้ได้ก่อนหน้านั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่ไร้ประโยชน์สำหรับข้าที่มาที่นี่เพื่อซุ่มโจมตี ตอนนี้ข้าจะกำจัดเจ้า แล้วทำให้ความแข็งแกร่งของนิกายหลิงเจียนอ่อนแอลง นิกายกระเรียนอมตะต้องการแทนที่นิกายหลิงเจียนของเจ้า และกลายเป็นเจ็ดนิกายใหม่ในโลก ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเพราะข้าควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้แล้วหรอ ข้าจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อเจ้า มาดูกันว่าเจ้าสามารถอดทนได้นานแค่ไหน ฮ่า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  มาดูกันว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้อีก หืม หืม กลิ่นอายวิญญาณนั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า นิกายหลิงเจียนของเจ้าถูกกำหนดให้ นิกายกระเรียนอมตะ
ควบแน่นแก่นแท้ ทำให้กระแสพลังงานสงบ และทำให้จิตใจสงบ หนึ่งชั่วโมงต่อมา จิตวิญญาณคงที่ แต่ร่างกายไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว เธอประเมินตัวเองสูงเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่สามารถดูดซับน้ำพุแห่งจิตวิญญาณได้ด้วยตัวเธอเอง
เขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันใช่ไหม ภาพเหล่านั้นก็เป็นของเขาเช่นกัน
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ